ปิยบุตร ชี้ก้าวไกลตกอยู่ในทางสองแพร่ง แนะเลิกกั๊กเพื่อเกาะเป็นรัฐบาล วันที่ 20 มกราคม 2566 นายปิยบุตรแสงกนกกุล เลขาธิการคณะก้าวหน้า โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กถึงทางสองแพร่งของพรรคก้าวไกล โดยในตอนหนึ่งระบุว่า 3 เดือนเศษก่อนเลือกตั้ง พรรคก้าวไกลตกอยู่ในทางสองแพร่งคือขอเกาะเป็นรัฐบาล รณรงค์หาเสียงแบบไม่กล้าไปให้สุด จำเป็นต้องทอดไมตรีกับพรรคต่างๆจนเสียอัตลักษณ์ หากผลลัพธ์ได้ 40-50 ที่นั่งก็อาจทำให้มีโอกาสเป็นรัฐบาล ตามความกรุณาของพรรคเพื่อไทยแม้อาจได้สสน้อย แต่อย่างไรก็อาจได้ร่วมเป็นรัฐมนตรีคุมสัก 2-3 กระทรวง แล้วใช้โอกาสแสดงผลงานแนวทางแบบขอเกาะเป็นรัฐบาลก็เหมาะสม แล้วค่อยไปหวังไปลุ้นกับการเลือกตั้งครั้งถัดไป ทางที่ 2 ประกาศจุดยืนการเป็นตัวแทนของพลังใหม่ในสังคมไทย รณรงค์หาเสียงยืนหยัดมั่นคงชัดเจนเป็นต้น ต้องแสดงจุดยืนของตนให้แจ่มชัด ให้แตกต่างจากทุกพรรค ขีดเส้นแบ่งใหม่พลังเก่าและพลังใหม่ พรรคก้าวไกลต้องรณรงค์ขีดเส้นแบ่งพลังเก่า vs พลังใหม่ ให้ประชาชนเชื่อหวังเห็นความเป็นไปได้แบบใหม่ๆ ไม่ใช่ถูกบังคับให้ต้องเลือกระหว่างแลนด์สไลด์แบบเพื่อไทยกับประยุทธ์และพวกระหว่างขอเป็นรัฐบาลก่อน เพื่อเข้าไปแก้ปัญหาปากท้องอย่างอื่นค่อยว่ากัน หากพรรคก้าวไกลทำได้อาจเป็นตัวชี้ขาดสำคัญส่งทะยานให้พรรคก้าวไกลมีจำนวนสสเพิ่ม มีคะแนนนิยมเพิ่ม ประชาชนที่ไม่ต้องการทนกับแบบเดิม ก็อาจตัดสินใจเปลี่ยนใจลงคะแนนให้พรรคก้าวไกลทั้งสองใบ ดีกว่าไปฝันกลางอากาศกักไปกักมาไม่เอาสักทาง แล้วให้ได้สสมาจำนวนหนึ่งเพื่อเกาะเป็นรัฐบาล ซึ่งไม่รู้จะได้เป็นหรือไม่ หาเสียงรณรงค์ให้เต็มที่แบบไม่กัก ผลเลือกตั้งจะเป็นตัวบ่งชี้เองว่าจะได้เป็นรัฐบาลหรือไม่ อยู่ที่มองการเลือกตั้งปี 2566 แบบไหน ต้องการวางยุทธศาสตร์และตำแหน่งแห่งที่ของพรรคอย่างไร พรรคก้าวไกลต้องตัดสินใจ ฝากกดไลค์ กดแชร์ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวสารดีๆจากพวกเรา Around Thailand นะคะ